CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่เองครับผม
ครับผมแล้ววันนี้นี่เราอยู่กับ playmat สุดสวยครับผมขอบคุณ Giffindex งา นะครับผม playmat ดีไซน์สุดสวยครับผมคุณภาพพรีเมียม
นี่คุ้นๆมากเลยเป็นสไตล์ที่แบบเหมือนเล่นออนไลน์มาเลยนะ
ถูกต้องครับผมใครสนใจนะครับสามารถไปจับจองกันได้นะครับผมเพจ
<laughs>
CaptainCards ก็มีนะครับ
สวยมากครับ
ใช่แล้วครับผมหรือว่าใครอยากจะสั่งผลิตมีลายที่ต้องการเนี่ยทักทายเข้าไปได้เลยในเพจ Giffindex ได้เลยนะครับ
เป็นเด็กครับผม
ครับผมมาเข้าเรื่องของเราครับผมวันนี้พี่เอสเอา deck อะไรมาฝากพี่นุกครับ
คุณดูน่าจะรู้แล้วจากการดูที่ปกคลิปนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมเนี่ยไม่อยากให้พี่นุกรู้ครับเพราะงั้นอย่าไว้เซอร์ไพรส์กัน
ครับ
<laughs> ตอนเล่นเลยแล้วกัน
อ้าว ชวนพี่นุกมาเล่นพี่นุกก็เลยจัด meta มาก่อนไม่รู้ว่าต้องเจออะไร
ลิซาดอนนะครับผม
นะครับลิซาดอนกับดิสอีโวลูชันครับผมแปลงร่างโชว์กันไป
โอเคครับผม
ครับผมก่อนที่จะไปดู battle นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมพวกเราจะได้ยังอยู่บน feed YouTube ของทุกคนนะครับ
ครับ
เลือกคนเริ่มก่อนเริ่มหลังครับพี่เอสมีหน้าพิกาจูหางพิกาจูครับ
เอาหน้าแล้วกันครับผม
หน้าครับผมไอ้ที่ออกเป็นหางพี่นุกเริ่มหลังเลย
<laughs> โอเคครับผมผมได้เริ่มก่อน
ได้เลยครับ เริ่ม battle ฮิโตะคางงี้
คาบิก้อนครับผม
เอาหนีไม่ได้ เอา
<laughs> พองี้แหละเลยอุบไว้ก่อน คนดู request ไปเยอะครับต้องสักหน่อยนึง
ได้เลยครับผมเชิญเลย
<laughs> เข้าเดินจั่วครับ
ได้เลย
จั่วได้ใบนี้มาโอ้โหแล้วผมเริ่มก่อนนี่ผมใช้เนสบอลเลยครับผม
ได้เลยครับ
เสิร์ฟโปเกมอน1ตัวลง bench ได้เลยผมเลือกเป็นโลตองบีครับ
ฮันแน่
จั่ว
เดี๋ยวนะ
จั่วกัดจั่วกัด
เห็น item สักสองใบน่าจะรู้แล้วแหละ
ถ้างั้นไปดูตาหน้าแล้วกันครับผม <laughs> ผมผ่านเลยผมใช้ความสามารถครับผมชาร์จทันใจครับผม
ครับ
จั่วการ์ด3ใบครับผมแล้วก็จบ
ครับ
turn เลยผมจั่ว3ครับ
ครับผม
เร็วเร็วรวดเร็วทันใจ
ก็เดินจบการหนึ่งใบครับ อันนะไอแบบนี้เนี่ย มีทรงเดียวเท่านั้นแหละสตอชัวร์
เอา
พี่รู้ลงเอนเต้วีครับผมหลังจากนั้นใช้บัตร
อุ้ย
Battle VP เลยใช้ได้เฉพาะ turn แรกครับผมเลือกโปเกมอนพื้นฐานมาวางบน bench ได้เลย
หนักแล้วอย่างนี้หนัก
ใช่ทีนั้นพี่นุกเลือกเป็นตัวที่ตีได้ไว้ก่อนดีกว่าที่โตครั้งนี้แค่ตัวเดียวพอครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวพอ
โอ้ย
ไม่ให้เราหนีแล้ว Jet Energy ครับผม
โอ้ยโอ้ย
เมื่อติด Jet Energy ให้โปเกมอนบน bench ครับผมจะพุ่งเข้าไปที่ตำแหน่งต่อสู้เลยเราก็เลยใช้ความสามารถเลยว่าฝีเท้าเร็วสกัดหนึ่งใบ
ครับผม
ฮัชชึบฮันนอ ลูกใช้ support ครับผมเปปเปอร์ครับผมหาการ์ด item 1ใบ item ติดโปเกมอน1ใบพี่นุกเลือก item เป็น Machine ต่อท่าต่อสู้ Evolution ครับส่วน item อย่างนั้นเหรอให้ตีได้ก็ต้องเป็น Hyper Ball ไงล่ะ
โอ้แข็งแกร่งเกิน
ใช่แล้วขึ้นมือเลยครับดังนั้นติด Machine ท่าต่อสู้ Evolution ให้กับเอนเต้เลย
ครับผม
และโจมตีเลยครับ Evolution เลือกโปเกมอนบนสนามไฟเรา2ตัวครับผมเลือกฮิโตะคังเงะ2ตัวเลือกโปเกมอนที่สามารถวิวัฒนาการได้มาวางบนโปเกมอนที่เราเลือกได้2ตัวจึ๊ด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 แล้วจบ turn เลย
เขาเดินจั่วการ์ดครับผม วิหารชินโอครับผม
เอา
แปะไว้ก่อน มาได้อะไรตอนนี้
เป็นบอร์ดแล้ว
แล้วผมก็ลงนี่นะครับผมคาบิคอนอีกตัวหนึ่ง
ได้ครับ
เตรียมไว้ก่อนนี่ส่งกันละกันผมใช้ support ครับผมซากุยะครับผม
ครับ
ผมดูหยิบไพ่มา3ใบครับผม
ได้เลยครับ
แล้วก็เอามือ3ใบไปวางไว้ที่ไพ่ครับผม
ครับโอ้โหแป๊บเดียวมือเป็นปึก
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวลบเดี๋ยวลบ
ใช่ใช่แต่ มันก็เป็นปึกอยู่
อันนี้ผมเอาไปวางไว้แบบเรียงตามใจชอบนะเพราะงั้นผมขอดูก่อนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วกัน
อ่ะ ครับ
แล้วก็อย่างนี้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 โอเค จากนั้นครับผมทำอะไรไม่ได้ผมขอชาร์จทันใจครับผมช่วย3ใบก่อนเลย
อ้าว
หาของหาของผ่านเลยครับ
ก็เธอจบการ์ดครับฟรีเท่าเร็วจบการ์ดหนึ่งใบฮันโน Hyper Ball ครับผมทิ้ง Machine ท่าต่อสู้ Evolution กับบัตร Battle VP
ไม่ได้ใช้แล้วนะเวเพื่อน
ปึ๊บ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  ลิซาดอน EX ครับ
มาแล้วมาแล้ว
วิวัฒนาการที่โตลิซาโดเป็นลิซาดอนครับผมความสามารถปกครองแดนชำระล้างเลือกพลังงานพื้นฐานไฟสูงสุด3ใบติดที่โปเกมอนไฟเราตามชอบ
ครับผม
ติด1ติด2ติด3โอ้ตีได้100เดียว
อุ้ย
จริง
เบา
<laughs>
เบาหวิว
ไม่อยากลงอะไรที่มันหนีไม่ได้นะ ใช้เลยวิวัฒนาการอีกตัวนึงเลยครับ
โอ้สองตัวเลยเหรอ
2ตัวเลยครับ
เอาครบเลยนะครบครันเลยนะ
ใช่แล้ว
เต็มระบบ
เต็มสูบทิ้งนี่1ไฟ2ไฟ
โอ้ยหนัก
เลือก 2ใบครับผมติดให้กับลิซาดอน EX อันนี้พอตีได้แล้ว
ครับผม
EX การ์ดในมือกี่ใบครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้10ใบเยอะไปนันจะโมให้
กะแล้ว
<laughs>
อ้าวยัดเข้าไปใต้กองครับผมจั่ว 6ใบ
ครับ มีลูกยาใต้กล่องเหมือนกันครับตัว6ใบเหมือนกัน ไม่มีอะไรเลย โจมตีเลยครับผม Burning Rondo มีโปเกมอนบน bench ทั้งสองฝ่ายทั้งหมด4ตัว80 damage บวก20 100 damage จ้ะ
100 damage ครับ
อ่อนแอจริง
เบาเบาเบาหวิวเขาได้จั่วการ์ดครับผม
ได้จ้ะ
ดูหลุมหน่อย
<laughs> ไม่มีแต่เสียงสะท้อนอะไรไม่ได้ใช้
<laughs> ผมขอใช้การ์ด support ครับผม
ครับผม
คำเชิญของเอริกะครับผมดูมือไว้ฝ่ายทั้งหมด
ครับผม
อุ้ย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 
อ่ะมีพิปะ
เลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวครับลงมาที่ bench ครับผมก็เป็นนิปะครับแล้วก็สลับขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้เลย
ครับผม โอ้ยโดนสตอ
แล้วก็ห้ามหนีห้ามหนี จากนั้นครับผม <laughs> ชาร์จเลยครับผมจั่ว3ครับผม
โอเค
จุ๊บจุ๊บจุ๊บผ่านแล้วครับ
แย่แหละ เข้า turn จั่ว
<laughs>
เอ้า หินปิดผนึกพงไฟ
โอ้
พงไปหินปิดผนึกพงไฟ
ทำอะไร ทำไมทำแบบ จั่วโกงเกิน
พี่นุกใช้
ได้ครับ
Lost Sweeper เลยครับผม Lost ลิซาดอนออกเอาวิหารชินโอออกเลย
ได้ครับ
ไปที่ Lost Zone นั่นจะโมครับผมลองดูสิจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะเอามือกลับเข้าใต้กล่องพี่นุกโจ6
คนละ6 ใบ ผมก็จั่ว6เหมือนเดิมยังไม่ทันสลับกองเลย
เฮ้ย ขึ้นไม่ได้
เอานั่งรอกันไปก่อนนั่งรอกันไปก่อน
หรือพี่นุกจะ Star เลยดีนะ
สตาร์เอาสลับขึ้นมาครับผมเอาเลยครับเอาเลย หรือว่าจะจ้องหน้ากันไปก่อนหรือว่าจะจ้องหน้ากันไปก่อน
ใช่พี่นุกต้องตีละสิ
1ไพ่นะตรงนี้1ไพ่เลยนะครับ
ลิซาดอนไปนู่นแล้วออก Lost Zone ไปแล้วแสดงว่าเราวิวัฒนาการไม่ได้อีกแล้วเราก็จะวาง
ออกล็อกโซนมา1 ตัว แต่ว่าพี่ก็ไม่ตายอยู่แล้ว
ใช่ไม่คือพี่นุกจะวางฮิโตะคังเงะอีกตัวไงครับแต่พี่นุก Lost ลิซาดอนออกไปแล้วกด Star เลยก็ได้ครับมา
โอเคมา
ขอตีหน่อยขอตีหน่อยเอาไม่มี โอ้ยมาจอกเหลือเกิน
ติดไพ่
ติดไฟ
ของสลับติดไพ่
โอ้ยอะไรเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วโอ้
กด Star ไปเลย
นั่งจ้องกีตาร์กันมันๆวันนี้
Lost Sweeper ทำไมเมื่อกี้ อ่ะเอาไป
ตัดหนึ่งที
มาหนึ่งที Jet Energy ครับ
โอ้อย่างน้อยก็ขึ้นมาได้นะ
ขึ้นมาได้ครับที่ตำแหน่งต่อสู้
ครับผม
โจมตีครับ Burning Dark
180 damage
180 damage
ผมก็โดนไป180 damage รวมกับของเก่าด้วยก็เป็น280ครับผม
ครับผม
คาบิกอนก็หมดสภาพไป
ได้การรางวัลหนึ่งใบครับ
ได้ของสลับไหมนะ ผมเอาคาบิกอนขึ้นไปครับผม
ได้ครับ
เขาเดินจั่วการ์ดครับผมขอใช้นี่ครับผมเปปเปอร์ครับผม
ครับ
มาถึงก็ใช้กันเลย search item ติดโปเกมอนกับ item ธรรมดาหนึ่งใบครับผม
ครับ
ผมเลือก item ธรรมดาเป็น Counter Catcher แล้วก็ item ติดโปเกมอนเป็นเครื่องรางแห่งความกล้าครับ
โอ้ย
ติดเครื่องรางแห่งความกล้าให้กับเจ้าคาบิกอนครับผม แล้วก็ใช้ Counter Catcher ครับถ้าหากไพ่ผมมีมากกว่าอีกฝ่ายครับผมสามารถเลือกโปเกมอนบน bench ของอีกฝ่ายมาที่ตำแหน่งต่อสู้ได้ครับผม
ลิซาดอน EX
เอาบิปะขึ้นมาครับผม <laughs> อยากอยู่กับน้องๆนุ่งๆ
โอ้ย
<laughs> จากนั้นผมผ่านเลยครับด้วยชาร์จทันใจครับผมจั่ว3แล้วจบ turn เลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
พี่เป็นคนยังไง
เป็นคนอย่างเงี้ยแหละ
เข้า turn จั่วรู้ แต่ทำอะไรไม่ได้
<laughs> สตาร์ก็กดไปแล้วโอ้
การแก้ไม่เหลือแล้ว
ค่อยๆเล่นกันไปครับผม
พี่นุกสามารถที่จะ ตึดึง
ผมสัญญาเลยว่าผมจะไม่ทำ damage พี่สักแบบ
ผมไม่อยากโจมตีใครแล้ว
สัญญา ผมเป็นคนรักสงบครับ
โอ้ยอยากจะลบใจจะขาด จี้ไฟเหลืออยู่2ใบถ้าแปลงร่างจะตีไม่ได้ด้วย
โอ้โอ้โอ้
โอ้พี่นุกก็ผ่านไม่ทำอะไรไม่ได้
โอ้ เขาเดินจั่วการ์ดอีกใบครับผมโอ้โห โปเกเกียร์ 3.0 ครับผมเปิด 7ครับผมหยิบ
ครับ
support 1ใบขึ้นมือครับผมโอ้ไม่มี support อะไรที่น่าใช้เลยครับผมแต่ว่าผมมีใบนี้อ่ะคาเกสึครับผม
ครับ ครับ
ที่เหลือเอากลับเข้ากองกระสับครับผม ผมใช้ support เลยครับผมคาเกสึไหนๆก็มีแล้วผมขอดูมือของพี่นุกหน่อยครับผม
ครับผม ครับผม
สามารถเลือกไอเทมติดโปเกมอน stadium กับพลังงานพิเศษสูงสุด2ใบครับผมที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดได้โอ้โห
เดี๋ยวเรียนติดโปเกมอน
ไอเทมติดโปเกมอนครับผม
ครับผม
มีแค่ใบเดียวถ้างั้นก็ทิ้งแค่ใบนั้นแหละครับผม
โอเคครับ
จากนั้นผมก็ชาร์จทันใจครับจั่ว 3ผ่านแล้วครับ
ครับ ก็ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ท่านแน่แปลงร่างไม่ได้ลูก ผ่านครับ
โอ้ยเข้า turn จั่วการ์ดครับผมโอ้ยผมมาแล้วผมก็ลงคาบิก้อนอีกตัวหนึ่งก่อน
ได้เลย
พอแล้วทีนี้ผมก็พอใจละปลอดภัยไร้กังวลดังนั้นผมใช้โปเกเกียร์ 3.0 อีกทีนึงครับผม
ได้ครับ
7ใบ4บวก3เป็น7ครับผม
ครับ
support 1ใบขึ้นมือครับผม ผมเลือกเป็นเปปเปอร์แล้วกันครับผม
ครับอยากดูคลิปกันนานๆเป็นยังไงล่ะ
จากนั้นผมใช้เปปเปอร์เลยครับผม
ครับผม
ไอเทมติดโปเกมอนกับไอเทมธรรมดาครับ
ครับ
ผมเลือกมาเป็นนี่ครับผมเครื่องรางแห่งความกล้ากับ Nest Ball ครับ
ครับ
ติดเครื่องรางแห่งความกล้าแล้วผ่านเลยครับด้วยชาร์จทันใจจั่ว 3จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอเค ก็ทันจั่ว
โอ้มือเป็นล้านเลย
ผ่าน
โอ้ย เพราะเธอจั่วการ์ดครับผม
อยากได้ airtime ก็บอกกันดีๆก็ได้
คลิปนี้คุณดูได้ดูกันนานนานเลยครับผมแล้วผมก็ไม่ทำอะไรครับชาร์จทันใจแล้วผ่านเลยอีกทีหนึ่งครับผม
โอ้ย ก็ดันจั่วครับ
ยังไงดียังไงดีนะ
เท่าที่เราเห็นเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย ขอลองเช็คก่อนนะ Nest Ball ครับผม
ครับผม
เราโปเกมอนพื้นฐานมาวางบน bench ได้ไม่มีอะไร
มีฮิโตะคังงิ ฮิโตะคังงิ
ที่บอกครั้งนี้
เอามาทำไม
มันทำไม คือเรื่องของเรื่องคือพลังงานที่ใช้ตีก็ไม่พอถ้าเกิดเป็น
เพราะมันติดอยู่กับดิสดอนหมดแล้วไง
ใช่ครับมันกลายเป็นว่าโตบีดารุก็ตีไม่ได้
ติดพลังงานหนีไม่ได้เพราะว่ามีคาบิก้อนขวางทางไว้อยู่
ใช่
โอ้เหมือนเล่นเกม
แล้วก็ไม่มีไอเทมหนี
เหมือนเล่นเกมเลยติดภัย
พี่นุกติดโปเกฟุต แล้วพี่นุกผ่านก่อน
โอเคครับผมเข้า turn จั่วการ์ดครับผม
ตัดการที่พี่นุกก่อนนะ
ได้ครับผมใช้เลยครับผมสุดยอดการ์ด support ของผมโจรสาวสามพี่น้องครับผม
ครับ ครับ
ดู top deck ของอีกฝ่าย5ใบครับผม
5ใบครับ
ผมเอาไอเทมทั้งหมดที่เจอลงกองทิ้งไปเลยครับผม
หม
เอาไป 3ใบ
ด 5ใบ 4 ใบ
อุ้ยเอา VP ไปด้วยครับผมโอเค
โอเคครับ
แล้วก็ที่เหลือก็เอากลับเข้ากองมาเลยครับผม
ครับ
แล้วจากนั้นผมก็ ชาร์จทันใจผ่านเลยครับชุบชุบ
ครับ ก็เทิร์นจั่วครับผ่านครับ
โอเคครับผมเข้าเดินจั่วการ์ดครับผมผมใช้การ์ด support เลยครับผม
ครับ
ชิมามุชิครับผม
เนี่ยยังจะเก็บ
บอกว่า <laughs> ทอยเหรียญ2ครั้งครับผม
ครับ
ทุกครั้งที่ออกหัวผมสามารถเอาการ์ดจากในกล่องเก็บเข้าไปที่ top deck ได้ครับผม
ได้เลยครับ
ผมก็ทอยครั้งที่1
ก่อยครับ
ทอยครั้งที่2ครับผม
หัว
หัวครับผมผมก็เอา
ได้เก็บการ์ดหนึ่งใบ
โจรสามสาวแปะเข้าไปแล้วกันครับผม
ครับผม
แล้วก็ชาร์จทันใจผ่านแล้วครับ
ครับนี่จั่วขึ้นมือด้วย
จั่วขึ้นมือจั่วขึ้นมือ
ก็เทิร์นจั่วครับลูกผ่านครับ
โอเคครับผมเข้าเดินจั่วการ์ดครับแล้วผมก็นี่ครับผมโจรสามสาวเลย
ครับ
ขอดู5ใบครับผม
5ใบ
3 4 5โอ้โหจุ๊บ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 
โอ้ เงินวงความเป็ดก็ไม่เหลือ
นี่ครับผมเอา Nest Ball เก่าไปครับผม
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเข้ากองสลับครับ
มีบอลทิ้งครับ
ไม่ชาร์จแล้วผ่านแล้วครับ
ครับผม
เดี๋ยว deck หมดก่อนพี่นุก
เข้า turn จั่วครับ
มือตอนนี้ครบคันแล้ว
ทำอะไรไม่ได้ครับผมผ่านเลย
เข้า turn จั่วการ์ดครับผมผมใช้นี่ครับผมกองเชียร์ของแก๊งเยียวครับผมเก็บ
ครับผม
support สูงสุด3ใบครับผม
จ้ะ
กลับเข้ากองสับผมเก็บ3สาวชิมาโมชิแล้วก็ คาเกสึครับผม
ครับ
กลับเข้ากองสับครับผมห้ามเก็บตัวเองนะเดี๋ยว loop ได้
จ่าย
เดี๋ยวผมเอาชิมาโมชิมาเก็บอีกที <laughs> แล้วก็ผ่านเลยครับ
เข้า turn จั่วครับ
ผมกำลังรอนันจโมอยู่เนี่ยโดนนันจโมแน่เลย
ใช่ พี่นุกติดพลังงานให้กับ บิปป้าครับ
มาแล้วมาแล้วแต่ยังถอยไม่ได้
คำสั่งของบอสครับโรตอม
อุ้ย อุ้ยไม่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 
พี่นุกหนีได้ครั้งหนึ่งพี่นุกหนีแล้ว
<laughs> ดีครับ
ขึ้นไปเอาลิซาดอนขึ้นไปครับ
ครับผม
ลิซาดอนพี่นุกตี180บวกตามไพ่ฝั่งตรงข้ามไม่เก็บเลยเด็กโอ้ยขอโทษครับเซ็นเซอร์ให้ด้วย โจมตีไปก่อน180
<laughs>
damage แล้วค่อยว่ากัน
โอ้ 180 damage ครับผม
โอ้มือเป็นเด็ก
<laughs> เขาเดินผมจั่วการ์ดครับผม นั้นผมใช้ support แบบนี้แล้วกันครับผมหาไม่เจอแล้วเนี่ยโบตันครับผม
ครับ
เลือกโปเกมอนพื้นฐาน1ตัวครับผม
ครับผม
เอาขึ้นมือทั้งหมดเลยครับ
ได้เลย
ของที่ใส่อยู่ก็ขึ้นมือให้หมด
ครับ
แล้วผมก็เอาคาบิคอนขึ้นไปครับ
ครับ
แล้วจากนั้นผมก็ผ่านเลยครับไม่ลงด้วย
เข้า turn จั่ว5 6 7 8นี่เหลือมือ8ใบ นุกลองใช้ Nest Ball ดูก่อนว่าเหลืออะไรบ้างโชว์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 สิ่งนี้เขาจะทิ้งเราได้นะมีแค่นี้ยังได้อยู่
ครับผม โอเค
ยังอยู่อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยคุยกันตีไปก่อนครับผม180 damage
180ตอนนี้ก็เหลือ20ครับผม
ครับ
โดนไป180 damage ครับผมเขาเดิน VS จั่วการ์ดครับผม
ครับ
พี่ก็ไปต่อเลยครับผมโบตันครับผมขึ้นมาไม่ให้ไพ่สักไพ่
ครับ ได้เลย
เป็นคนดีมากขึ้นไปครับผม ฟึบฟึบเสร็จเข้าไปครับผม
ได้เลยครับ
แล้วก็ใช้ Catcher ครับผมเอานิปะขึ้นมาครับผม
เอ้ยไม่ได้ตีแล้ว
ไม่ได้ตีไม่ได้ตีหยุดก่อนหยุดก่อน
ครับ
เดี๋ยวมีอะไรอีกผมติดวิหารชินโอด้วยเลย
ได้เลยครับ
ผ่านแล้วครับ
ครับผมเข้า turn จั่วการ์ดครับชึบผ่านเลยครับ
เข้าได้จั่วการ์ดครับผม จวนสามสาวเนี่ยถ้าผมไม่พยายามมันก็ไม่ขึ้นมาให้ผมใช่ไหม <laughs> ผมใช้โปเกเกียร์
<laughs>
3.0 ครับผม
ครับผม
เปิดมา7ใบครับผมก็คงต้องเจอแหละเอากลับเข้าไปขนาดนั้น
ครับ ได้เลยครับ
คิดดูครับว่ายังไม่เจอ <laughs> มันจะอะไรขนาดนั้นเนี่ยผมเอาเป็นคาเกสึแล้วกันครับผม
<laughs> เอ้ย ได้เลยครับ
ที่เหลือกลับของครับ
แน่ทิ้งพลังงานบนมือได้ด้วย
ขอดูหน่อยแล้วกันครับผมใช้ support ครับผมคาเกสึครับผมดูมือหน่อย
โอเค ครับ ดูมือหน่อย
เอานันจโมทิ้งไปได้ไหมอ่ะ
โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอน
โอ้โปเกมอนเต็มหมดเลย
item
โอ้ โอ้
มี item อยู่เท่านี้
โอ้
แล้วนอกนั้นโปเกมอนหมดเลย
โอ้ทิ้งอะไรเนี่ยโอ้
item ติดโปเกมอน
ไม่มีอะไรเลย
พลังงาน stadium ไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีโอเคแต่มีนันจโม
<laughs> ใช่แล้ว
บ้าเอ๋ยยังไม่ต้องทำอะไร ผ่านเลยครับผม
ครับผมเข้า turn จั่วครับพี่นุกเหลือการ์ด
เหลือกี่ใบอะ
6ใบ
6ใบ
พี่นุกเหลือนันจโม1 2
ใช้ไป2 ใบใช้ไป2ใบหรือเปล่า
ผ่านครับ
เข้าเดินจั่วการ์ดครับผม ได้แล้ว <laughs> จบสามสาวครับผม
ครับผม
ดูหน่อย
top deck 5ใบจุ๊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 บ
โอ้ โอ้ stadium อยู่นี่โอ้โหแล้วนี่อะไรไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
ทิ้งได้ทิ้งอะไรได้ทิ้งอะไรได้
ทิ้งได้แค่ item ครับผม
<laughs>
โอเคถ้างั้นผมต้องทนรอไปสักพักเลยสินะ
ครับ
โอเคครับผมเชิญเลยครับเอากลับเข้ากองไปเลย
ได้เลย
แล้วผมก็ผ่านไปก่อนครับผม
ครับผมเขาได้จั่วครับ พี่นุกว่าเข้าเรนอันตรายแล้วพี่นุกนันจะโมเลยดีกว่าครับ
จะโมนะครับผม เนี่ยสับเต็มเลย
<laughs> เด็ก เป็นเด็กแล้ว
<laughs> โจ6ใบครับผม
ครับผมพี่นุกสับหมดเลย แล้วพี่นุกผ่านเลยครับ
ครับผมเข้าเดินจั่วการ์ดครับผม แล้วผมใช้เนสบอลครับผมสับกองก่อนสับกองก่อนแน่นอนที่ออกมาก็ต้องเป็นเจ้าโรตอมวีอยู่แล้วครับผม
ครับ ได้เลยครับมาจั่วใหม่จั่วใหม่
จั่วใหม่
จั่วใหม่
<laughs> สร้างใหม่สร้างใหม่ ไม่เป็นไรสร้างใหม่ก็ได้
<laughs>
แล้วผมใช้โจรสามสาวครับผม
ได้ครับผม
ดูเลยเมื่อกี้เอากลับไปใช่ไหม
ใช่
มันก็ต้องมีบ้าง
อ่ะ5 ใบ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
นี่ครับผมเอาเจ้าลูกอมกระดาษไปครับผม
เอาลูกอม ว้า
ที่เหลือกลับเข้ากองไปเลย
แย่จัง
โอเคครับแล้วก็ผมใช้ชาร์จทันใจครับผมจั่ว 3แล้วผ่านเลย
ได้ครับ จุ๊บจบก็เทิร์นชุบทำอะไรไม่ได้พันเทิร์นเลย
เขาเดินจั่วการ์ดครับผมผมก็ไม่ต้องรีบอะไรมากครับผมชาร์จทันใจผ่านไปเลยครับผม
ครับ
ชุบชุบชุบ
ก็เดินจั่วฮึบเฮ้ผ่านเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันเขาเดินจั่วครับผมทุกคนรู้หรือยังครับผมว่า deck แบบนี้ไม่ควรเอามาเล่นกับเพื่อนนะครับ
<laughs>
จากนั้นผมใช้ว่างๆครับใช้ชิมาโมชิครับผม
ได้เลยครับ
ขออีก2เหรียญครับผม
เออ
1ก้อยเข้าไปแล้ว
เออไปเอาแกงเยลเก็บกลับเข้าไป
แย่แล้ว จากนั้นผมชาร์จทันใจจั่ว3แล้วผ่านเลยครับ
ได้ครับ ไปเด็กดูอ่ะชึบผ่านเลย
โอ้ยเขาเดินจั่วการ์ดครับผมเอาไว้เล่นกับเพื่อนจริงหรือเปล่าเอาไว้เล่นกับเพื่อนจริงหรือเปล่าผมยังมีอีกใบครับผมชิมาโมชิครับผม
<laughs> ได้เลย
ติดเถอะปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยก้อย
โอ้ย3ก้อยแล้วนะ3ก้อยแล้วนะ
<laughs> เออได้ใบหนึ่ง
โอ้ยหัว ผมเอา <laughs> ผมเอาใบนี้ครับผม แกงเยียวครับแกงเยียวครับผม
ได้เลยได้เลย
เอาไว้ที่ top deck ครับ
ครับ
จากนั้นผมใช้ชาร์จทันใจครับผมจั่ว 3เลยเอากลับมา
ครับ ได้เลย
ผ่านแล้วครับ
ก็ได้จั่วครับจึ๊บผ่าน turn
เข้าเธอจั่วการ์ดครับผมผมใช้แก๊งเยียวครับผม
ได้เลยครับ
เก็บ3ใบครับผมชิมาโมชิชิมาโมชิครับผมเก็บไว้ก่อนครับผมพรุ่งนี้ต้องใช้จริงๆแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นโจรสามสาวครับผม
ครับ
แล้วก็ทันใจเลยครับผมจั่วอีก3ผ่านแล้วครับ
ครับ ก็ได้จั่วครับชึบไม่เจอ <laughs> ผ่าน โอ้ย
เขาเดินจั่วการ์ดครับผม ผมใช้โจรสามสาวเลยครับผมผมขอ5ใบหน่อย
ครับผม ได้เลย
มันน่าจะมีบ้างนะน่าจะโดนบ้างแล้วนะ
อุ้ย มัน
ได้ให้บอลสักใบหนึ่งก็ยังดีโอเคที่เหลือเข้ากองสลับ
แย่แล้วมันแย่แล้วมันแย่แล้ว
ยังเหลือนันจมูอีกได้อีกทีเดียวเท่านั้นแหละ
<laughs>
โอเคครับผมแล้วผมก็ชาร์จทันใจผ่านแล้วครับ
ครับ ก็เดินจั่วอะจึ๊บผ่านครับ
เขาเดินจั่วการ์ดครับผมเราชักจะจั่วเยอะเกินไปแล้วชิมาโมชิครับผม
ครับ
ถอยหน่อยถอยหน่อย
เอา
ทำไมก้อยมันมากออกมากกว่าหัวเนี่ย
เอาได้หนึ่งใบได้หนึ่งใบ
โอ้ยหัวหนึ่งใบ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 ผมก็ต้องเก็บเป็น นี่ครับผมกองเชียร์แก๊งเยลจั่ว top deck แล้วผ่านเลยครับ
ครับ ก็เดินจั่วครับชึบผ่านครับ
พอเธอจั่วได้แก๊งเยลสุดยอดเลยครับผมใช้เลยครับผม
ไม่รู้เลยนะครับเนี่ย
ใช้โจรสามสาวชิมาโมชิแล้วก็โจรสามสาวครับผมเข้ากล่องสลับครับ
ครับผม จ้ะ
จากนั้นผมผ่านเลยครับ
โอ้ยเขาทันจั่วไม่ใช่ ตอนนี้เหลือ deck 3ใบครับผม
3 ใบ
เหลือ deck 3ใบเพราะฉะนั้น
3 ใบ
พี่นุกไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ
นอกจากนันจาโม
เนโอแลนด์ เอานั่นจะโม
ไม่โอ้ยอีกนิดเดียว
มาไม่ตายไม่ยอมตายไม่ยอมตายอ่ะตัด2ใบนี้ก่อน
ได้ครับผมโห 2ใบ
ตัดทำไมขึ้นมืออยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ลืมโทษ
แต่อันนี้ตัดให้ผมแน่นอน
โอเค
เอาไปเลยใต้กอง
อันนี้เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ผมโจ6ผมโจ6
โจ5เหลือแต่ Pokemon ผ่าน
เขาเดินจั่วการ์ดครับผม น่าจะเหลือแต่ Pokemon แล้วแหละดูจากสภาพพี่นุก
ใช่แล้ว
ผมโจรสามสาวดูก่อนแล้วกันครับ
ได้เลยครับ
เผื่อได้สักใบหนึ่งก็ยังดี
ได้ไฮเปอร์บอล
โอ้
ไม่เจอ
ไม่ได้ด้วยโอ้โห
ไม่เจออะไรทั้งนั้น
เอากลับเข้าไปครับผม
นะครับ
ผมจะไม่โดนนันจโมจากฝั่งพี่นุกแล้ว
ถูกต้อง
เราตอมจั่ว3ผ่านแล้วครับผม
ครับผมก็เดินจั่วครับนี่ผ่าน
เข้า turn จั่วการ์ดครับผม อีกกี่ turn เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 turn โอเคผมชาร์จทันใจจั่วอีก3ครับผม
<laughs> ได้เลย ครับ
ผ่านเลยครับ
ก็เดินจั่วชึบผ่าน turn ครับ
เขาจะจั่วครับผมเล่นกันไวมากเลยโปเกมอนโจรสาวดูหน่อยครับผม
ครับผม
เผื่อได้ลด turn ไปสัก turn หนึ่ง
5ใบ1 2 3 4 5ว้าไม่ได้ลดแย่จัง
โอ้ยไปเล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 ย
<laughs> เอากลับเข้ากองสลับครับ
ผมตัดแล้วก็ชาร์จทันใจผ่านแล้วครับ
ครับ ก็ turn จั่วครับชึบไม่ผ่าน
เขาจะจั่วครับผมชิมาโมชิครับผมใช้แล้วใช้แล้วขอหน่อยครับผม
ได้เลย ก้อย
ทำไมก้อยมันออกเยอะกว่าหัวเนี่ย
ก็หัวโอเค 1 1 ได้อยู่ได้อยู่
เอาหัวยัง 50-50อยู่ผมเอาโจรสามสาวไปครับผมตาหน้าพี่นุกจะมีเด็ก5ใบแปลว่าตาหน้าผมจะรู้แล้วว่าพี่นุกจะจั่วได้อะไรบ้างโอเคครับผมวางไว้ข้างบนครับผมแล้วก็ใช้ไม่ใช้แล้วผ่านแล้ว
ได้เลยครับ โอเค <laughs> ก็เดินจั่วครับ เฮ้ย ผ่าน turn
เข้า turn จั่วการ์ดครับผม โจรสามสาวครับผมเนี่ยเปิด
ครับผม
deck ดูแล้ว
5ใบพี่นุกเหลือเท่านี้ครับ
โอ้ เป็นบิดาลุบิดาลุโอเคครับผมผมวางไว้ตรงนี้ที่เดิมแล้วกัน
ครับ
และผมก็ชาร์จทันใจแล้วกัน
ครับ
หาของละใกล้แล้วเราจะได้รู้กันไปแล้ว
ก็จะจั่วเฮ้ยผ่าน turn
เขาจะจั่วการ์ดครับผมผมไม่ชาร์จแล้วผมผ่านเลย
เขาจะจั่วเฮ้ยเฮ้ยผ่าน turn
อุ้ย เขาเธอจั่วจะเฮ้ยผ่าน turn เขา
เขาจะจั่วทำอะไรไม่ได้ ผ่าน turn ครับ
เขาเธอจั่วครับผมโอเคพี่นุกเหลือ2ใบครับผม
ใช่แล้ว
ผมลงคนนี้เลยครับผมเคเคนคานิวีครับผม
ได้เลย
ตัวแปลกๆแล้วจากนั้นติดพลังงานให้กับเจ้าเคเคนคานิครับผม
ครับ
พีเจนวี
ครับ
ดูดิผมจั่วมาขนาดนี้ยังไม่เจอผมเลยต้องมาใช้ท่านี้ ติดหินปิดผนึกแห่งพงไพรครับผม
<laughs> ได้เลยครับ
จากนั้นท่าสตาร์ของหินปิดผนึกเลยครับผมดาวแปรธาตุครับผมเกิดการที่ชอบ1ใบขึ้นมือครับผม
ครับ ได้เลย
โอ้เป็นใบต่อไป <laughs> ผมเปิดใบบน
<laughs>
<laughs> จากนั้นผมใช้รถเข็นสับเปลี่ยนครับผม
ครับผม
เลือกโปเกมอนพื้นฐาน1ตัวสลับกับ bench แล้วก็ตัวที่ลงมาฟื้นฟู
โอเค
HP 30 ครับผม
ได้เลย
ที่ผมกดอันนี้ได้นะผมเปลือง insert นะผมไม่เอาละไม่ตีนะไม่ทำอะไรนะละโจมตีแล้วครับผมด้วยท่าทลายก้อนหิมะครับผม
ครับ ครับ
เอาการ์ดใบบนสุดของไอ้ฝ่าย2ใบครับลงกล่องทิ้งเลย
ครับ 1 2ครับผม
แล้วก็ผ่านเธอเลยครับ
เข้า turn deck out ครับผมไม่มีให้จั่วแพ้พี่นุกพ่ายแพ้ไป นี่เดี๋ยวพี่นุกให้พี่เอส tag เวลาไว้ เวลาเล่นจริง
ตอนนี้
รู้เลยเดี๋ยวรู้กัน
อ้าวผมชนะนี่ผมยังไม่ได้บิดไพ่เลย
<laughs> จะไม่ตีกันอีกแล้ว
ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว ขอบคุณมากคร
ขอบัคุณครับ
บ เอาไปเล่นกับเพื่อนระวังโดนนะครับ
เอาละครับผม
นี่ก็จะเป็น deck คาบิก้อนขวางทาง
<laughs> ครับ
เป็น deck ที่ได้เป็นแชมป์
<laughs> ใช่ครับ
แล้วมีคนกล่าวถึงเยอะมากๆ
น่าจะเยอะ regional ที่เยอรมัน
ใช่ครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆที่ขอมาไม่ว่าจะเป็นหลังไมค์หน้าไมค์หรืออะไรก็ตามแต่เยอะ
ในคอมเมนต์ ทุกช่องทาง
เยอะมากๆจริงๆครับเยอะกว่า
ครับ
deck อื่นๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าก็เลยสักหน่อยแล้วกันครับโชว์ให้ดูครับว่า deck มันเล่นประมาณไหนครับผม
ครับผม
ก็อย่างที่เห็นกันแหละครับก็
base เป็นคาบิก้อนขวางทางครับผมมีมิคารุเกะมาปิดความสามารถถ้าเกิดเราเจอ deck ที่เป็นความสามารถแรงๆอย่างเจ้ามิวอย่างนี้
ครับผมเจโนเซกอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เขาจั่ว
เราก็จะใช่ครับผมเราก็จะไม่เขาจั่วได้ครับเป็นมิมิคิวเขาก็จะตีเราไม่ได้ด้วยก็คือเพิ่มอัตราโปเกมอนตัว
ครับผม
base พื้นฐานเข้าไปนะครับผมพีเจวีเอามากด
ครับผม
star และกระโดดกลับกอง
ใช่ครับผม
ครับผมเคเคนคานี้เป็นหมัดฮุกครับผมเอาไว้ทำลาย2ใบสุดท้ายได้
ใช่ก็คือเอาไว้เล่น2
ครับผม
turn นั่นแหละ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็โรตอมวี
ตัวนี้นี่ key deck เลยเป็นตัวที่ถ้าติดภัยขึ้นมาแล้วก็ต้องหาเจ้าเนี่ยครับผม
ใช่ โดน
Heavy Ball แห่งมิซุยดึงกลับมาให้ได้
ใช่ครับผมไอเทมตั้งบอร์ดของเราก็เป็น4 Nest Ball 1บัตร Battle VIP ครับผมโปเกเกียร์เยอะหน่อยเอาไว้หา support ที่มีเต็ม
ครับผม support
deck เลย
ใช่เพราะว่า deck นี้ support ของเราอะครับผมเป็นเล่นตามสถานการณ์เลย
ใช่ครับ
ถ้าแบบพออยู่ช่วงแรกๆอาจจะต้องใช้เปเปอร์ในการตั้งบอร์ด search หานู่นหานี่หาพวกเครื่องรางแห่งความยักษ์อะเครื่องรางแห่งความยักษ์คืออะไร
ใช่แล้วครับ เครื่องรางแห่งความกล้า
เครื่องรางแห่งความกล้าเอาไปผสมอะไรเครื่องรางยักษ์
ครับ เครื่องรางยักษ์แต่ก่อนตกทายไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่เอามาผสมกันเพื่อที่ต้นเกมเราจะได้มีคาบิกอนยืน200แล้วก็ได้มี
ครับ ใช่
Counter Catcher เล่นตามสถานการณ์เลย
ใช่ครับผม
แล้ว ท้ายเกมก็หาสามสาวเล่น
ใช่ครับผม Counter Catcher เยอะขนาดนี้เพราะว่าเราเสียไพ่แรกไปแล้ว Counter Catcher เรามีค่าเท่ากับเป็นบอสเลยครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็เราไม่เก็บไพ่ฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ต้อง มาพยายามหนีกับไอเทม1ใบ
ยากมากครับผม
ใช่ครับผม มีสมุดบันทึกเพื่อนไว้เก็บ support ครับผม stadium ของเราเป็นวิหารชินโอเอาไว้ขวางพวกพลังงานพิเศษทั้งหลาย
ใน meta game มันจะเป็นเจ้าพวกลูเกียอะไรประมาณนี้ครับผม
ใช่ครับผม Jet Energy ของพวก deck Lost ต่างๆด้วย
ลอสอะไรพวกนี้ผมใช้ไม่ได้ครับผม
ใช่แล้วครับผม support ครับผม support พื้นฐานก็จะมีนันจาโมคำสั่งบอสเปปเปอร์ครับผมที่เอามาไปใช้เป็น support พื้นฐานที่เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันก็จะมีโจรสาวสามพี่น้อง
ครับผม
มาทิ้งไอเทมคำเชิญของเอริกะเอาไว้ดึงโปเกมอนที่เขาโจมตีไม่ได้เอามา store ไว้ที่ตำแหน่งต่อสู้
แล้วพูดถึงเล่นครบเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วครับผม
ใบที่แบบแปลกๆไม่ค่อยเล่นเนี่ยเล่นครบทุกใบ
ใช่ครับผมคา
คาเก็ต
คาเกตสึครับผมเอาไว้ทิ้งการ์ดบนมือนะครับผมแล้วก็จะมีปินย่าเอาไว้ทำลายพลังงานพิเศษได้1-2ใบเลยทีเดียวครับผมเซเวอรี่เอาไว้ลด
ใช่ครับผม
bench ฝั่งตรงข้าม
ใบนี้ก็คือฟอร์มิลเหมือนกัน
ใช่แล้วครับผมถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามตีเข้ามาแล้วก็โบตันเก็บเอาตัวใหม่ขึ้นไปยืน
ใช่แล้วครับผม
เนี่ยเราแค่นี้เราก็จะไม่หมดสภาพแล้วนะครับผมมีของรีอย่างกองเชียร์แก๊งเยลชิมาโบชิเอาไว้ทอยเหรียญเก็บของกลับขึ้น top deck ได้เลยเก่งเก่ง
ใช่ครับ loop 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 <laughs> deck ไม่หมดแน่นอนจั่วรัวขนาดนั้นแต่ไม่หมดชัวร์ๆครับผม
ใช่แล้วครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมกับ deck คาบิก้อนขวางทาง
ครับผม
เราไม่อยากโจมตีใครทั้งนั้น
<laughs> เป็น deck รักสันติครับผมเข้าคอนเซ็ปต์พีเอสมากเพราะพีเอสไม่ชอบตีใคร
ใช่เลยครับผม
ใครที่จำได้ช่วงเอเชียวายถ้าหากได้แพ้มาเจอพีเอสพีเอสก็เล่น deck ประมาณนี้เหมือนกันนะน่าโดนด่าเหลือเกิน <laughs> โดนไม่โดนด่าด้วย
สันติของพี่เอสนี่มันชวนจู่โจมผู้เล่นโดยตรงจริงๆครับผม
ผมไปเคยไปแกล้งน้องในงานเขาด้วยครับน้องเขาบอกอย่างนี้ผมก็แพ้แล้วนะสิ
น้องนี่คือน้องเด็ก7 ขวบเลยนะ
7 ขวบเลยครับผมเล่นมิวเลยครับเนี่ยโดน
ผมน่าเหนื่อยใจผมขอโทษแทนทุกคนด้วยนะครับเอาละครับผมส่วนเวลาถ้าเกิดใครจะเอา deck นี้ไปแข่งก็ลองดูเวลาที่เล่น
ครับผม
นะครับผมพี่นุกให้พี่เอสลอง track ไปแล้วว่าเวลาของเกมนี้จริงๆแล้วประมาณไหน
ครับผม
อันนี้คือพี่นุกจั่วผ่านให้แล้วนะ
ครับผม
ถ้าเกิดพี่นุกเกิดคิดขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเราจะใช้การ์ดใบไหนดีนะ
โอ้
เราอาจจะเล่นช้ากว่านี้หน่อยหนึ่ง เพราะพี่นุกจั่วผ่านไปประมาณ17
<laughs>
turn
อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ไม่ดีไม่ดีน้องๆอย่าไปฟังพี่นุกนะครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็สิทธิ์ในการยอมแพ้เป็นของผู้เล่นทุกคนครับเพราะฉะนั้นยอมแพ้ให้หน่อยได้ไหมครับผม
ครับผม ไม่
อ๋อไม่ทำไม่ได้เนาะไม่
ขอแบบนี้ไม่ได้ครับผมถ้าอีกฝ่ายเขาอยากยอมแพ้ก็เดี๋ยวเขาจะยอมแพ้ไปเอง
อ๋อถ้างั้น เราก็จบเสมอนะครับจับมือกัน
<laughs> จับมือ
นอกกล้องจับมือไม่ได้ถ่ายด้วย มีแต่เสียง โอเคครับผมประมาณนี้ครับผมกับ deck ซอที่ทุกคนถามหากันนะครับผมใครอยากลองเล่นก็ลองเล่นได้แต่ถามฝั่งตรงข้ามด้วยว่าชอบเล่นด้วยกับเราหรือเปล่านะครับ
ครับผม ได้ครับผม
ครับผมวันนี้พี่นุ๊กกับพี่เอสลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ยเด็กชวนเพื่อนเล่นแต่ไม่เล่นไม่ยอมให้เพื่อนเล่นนะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น 2 นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะอยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย